FC ทั้งหลายครับผม ยังขายของครับยังขายของ อยู่ท็อปคิตตันปาร์คครับพี่น้องมือนี้มาเลยมาเลย บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นจังซี่ครับ บ่ได้เมื่อดอกเด้องานสามารถเด้อติดต่อเดี๋ยวจะโอนเงินไปซอยทั้งอันนี้กันแล้วกัน เขามาเบิ่งกะ คลิปนี้ก็ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับ รวยมีเงินร้อยล้านเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาวเขาออกแล้ว6804เพิ่นว่า ใครเนาะถือหวยลาวแน่เนาะ อาจารย์เสถียรถือบ่อาจารย์เสถียร สิฝากซิงเกิลต่อไปครับมาลงมักแต่เล็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ซิงเกิลต่อไปมาลงมักแต่เล็กหน่อยครับ มีหลายๆอย่างให้เลือกสรรพี่น้องมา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  บรรยากาศทางห่างกันเลยครับมีเท่านี้ล่ะ สินค้าคุณภาพ สินค้าคุณภาพครับหน้าร้าน อันนี้เป็นแทสมาเนียนออสเตรเลียพี่น้อง แทสมาเนียนออสเตรเลีย ครับแทสมาเนียนออสเตรเลียครับแทสมาเนียนออสเตรเลียพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผม
เขาไปเบิ่งจากข้างนอก เบิ่งจากข้างในนะ
เอาจังใดกันเนาะปีใหม่นี่เนาะ <coughs> สงกรานต์กับมันม่วนกันสนุกสนานครับพี่น้อง ม่วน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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสไกด์เมื่อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง สินค้า น้ำจิ้มของธรรมชาติซีฟู้ดพี่น้องเยี่ยมแจ๋วเลยครับ ตัวนี้พี่น้อง นี่เป็นน้ำจิ้มปลาดิบอูมามินะพี่น้องสำหรับปลาดิบโอ้โหสุดยอด หาคำบรรยายบ่ได้ครับตัวนี้ หาคำบรรยายบ่ได้สินค้าตัวนี้ครับ ขายดีที่สุดครับธรรมชาติซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มอูมามินะครับปลาดิบพี่น้องครับปลาดิบ แล้วก็สิขายคู่กับ อันนี้เป็นวาซาบิวาซาบิธรรมชาติซีฟู้ดพี่น้อง วาซาบิธรรมชาติซีฟู้ด สินค้ามื้อนี้สิให้จักรู้จักน้ำจิ้มครับสิให้จักน้ำจิ้มเนาะ อันนี้เป็น ซอสวาซาบิผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น อันนี้ซีฟู้ดครับจิ้มซีฟู้ดรสมะนาวนะครับ สูตรเผ็ดครับตัวนี้สูตรเผ็ด เก็บได้นานสำหรับ แช่ตู้เย็นนะครับมีฝาปิดล็อกอย่างดีนะครับผม มีอายุนานนะครับตัวนี้ ทำกุ้งแช่น้ำปลาเป็นอะไรก็ได้นะครับพร้อมทานได้เลยต่อไป ตัวที่3จะเป็น ซอสโทริยากินะครับซอสโทริยากิแบรนด์ธรรมชาติซีฟู้ดแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมทำงานธรรมชาติซีฟู้ดมา15ปีพี่น้อง15ปีเด้อพี่น้องเด้อการันตีความแซ่บ ธรรมชาติซีฟู้ดสุดยอดครับพี่น้องเนี่ยซอส3ตัวผ่าน4ตัวผ่านไปครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น โชยุแบบซองนะครับเป็นปลาดิบพี่น้องจิ้มปลาดิบตัวนี้ นะครับถ้าหน้าร้านนะครับจะขายซองละ39บาทนะครับ39บาท แต่ถ้าเป็นตัวนี้คู่กัน เซตนี้นะครับ วาซาบิสีเขียววาซาบิสีเขียว159บาทพี่น้องเนี่ย ทุกสาขาทุกเดอะมอลล์ทุกเซ็นทรัลทุกบิ๊กซีจะมีขายนะครับผม ทุกบิ๊กซีทุก โลตัสนะครับทุกกูเมดนะครับกูเมดมาร์เก็ตหรือว่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดฮอลล์นะครับเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ แล้วตัวนี้การันตีร้านธรรมชาติอย่างเดียวครับขายดีที่สุดนี่ขายดีที่สุดพี่น้องเนี่ย อูมามิครับพี่น้องใครกินมักกินปลาดิบต้องกินตัวนี้ครับ มันไปกินยี่ห้ออื่นมันก็จะเข้มนะจังหน่อยครับ ตัวนี้นัวครับแซ่บแซ่บพี่น้องโอเคครับ ตัวนี้น้ำจิ้มเขามีตัวนี้ครับผม แล้วก็ยังมีอีกรสดั้งเดิมรสเดิมมันขายดีครับเบิดมือหลังผมสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ ผมสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ นะครับ มันจะมีน้ำจิ้มหลายๆยี่ห้อพี่น้องแต่ว่ายี่ห้อผมการันตีเลยสุดยอด บ่ผิดหวังครับ พวกข้อ อันนี้ทั้งหลายแหละผมมีผิดหวังน้ำจิ้มผมมันสุดยอด สุดยอดการันตีเลยครับพี่น้องเนี่ย น้ำจิ้มเบิ้งน้ำห่างท็อปครับนี่ครับน้ำจิ้ม การันตี39 บาทโชยุ โทริยากิน้ำจิ้มซาบะครับ39 บาทซีฟู้ดรสเผ็ด39 บาท วาซาบิ159 บาท อูมามิ109 บาทเองนะครับผมขวดหนึ่งสุดยอดครับซื้อไว้ติดบ้านติดเรือนไม่ผิดหวัง สุดยอดการันตี ผมแน่นอนผมอยู่ไม่งั้นผม ยืนหยัดอยู่ธรรมชาติไม่ได้15 ปีครับผม แน่นอน แบรนด์ตัวนี้สุดยอด การันตีทั่วโลกครับ เจ้านายผมสุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้รู้น้ำจิ้มนะ เดี๋ยว EP หน้า ผมจะให้รู้ ปลาแซลมอนกันแล้วกันนะปลาแซลมอนสายพันธุ์ไหนที่ขายดีที่สุดของธรรมชาติครับ สำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เข้าเสมาเบิง สินค้าตัวไหนที่ธรรมชาติขายดีที่สุด พรีเมียม ไม่ต้องเอ่ยถึงครับเข้าห้างถ้าไม่กินไม่ใช่ครับผม คอดื่มคอกับแก้มนะครับต้องเห็นต้องเยี่ยมชมเลยครับ การันตี15 ปีครับคุณภาพผมอยู่มานะครับ มีอยากมีกินก็เพราะธรรมชาติซีฟู้ดครับสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาดู ขอให้ร่ำร่ำร่ำไม่รวยเฮงๆครับพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับสบายดีสบายดี